คุณผู้ชมครับโอมยืนอยู่ที่ฟังชาวนะครับที่มาเดราประเทศโปรตุเกสอันนี้คือบรรยากาศของที่นี่นะครับบรรยากาศตอนนี้ ท้องฟ้าขมุกขมัวนะครับแต่ว่าอากาศเย็นๆนะฮะ ทำให้ทรงผมเสียได้ใช่ไหมครับ <laughs> เอาละครับรายการลอยล่องท่องสำราญกับโอมวันนี้นะครับโอมพาคุณผู้ชมมายืนอยู่ที่ มาเดรานะครับมาเดรานี่จะมี Fortify Wine นะครับซึ่งเป็น port wine ขึ้นชื่อของเกาะแห่งนี้เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งเป็นเกาะของประเทศโปรตุเกสนะครับเมื่อกี้ไปช่วยหัวหน้าขนของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมานะครับหลังจากนั้นพอไปไว้ที่เรือปุ๊บก็ออกมาเดินเล่นเที่ยว แล้วก็วันนี้ on board บ่ายโมงครึ่งด้วยนะครับเดี๋ยวต้องกลับไปทำงาน เพราะว่า dining room เปิดครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับนำภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากนะครับเกาะแห่งนี้สวยงามมากนะครับโอมเคย ไป ทัวร์ sightseeing นะครับ city sightseeing ตรงนี้นะครับ เห็นไหม hop on hop off เมื่อ 2 ปีที่แล้วกับเพื่อนนะครับวันนี้ก็เลยไม่มีเวลามากก็เลยเดินชิวๆอยู่แถว downtown นะครับ โอเคครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามทุกครั้งผมสมรัชนะครับ